ขอต้อนรับเข้าสู่รายการนะคะโต้วาเท
โตวาเท
ย
ย
คนอะไร แงบแงบ
กูเป็นเท้าแสนปมปะ
กูเป็นคนตีพึ่งวันนี้
ชุดพร้อมเลยอะแต่ลืมใส่รองเท้า
ไม่เดี๋ยวอันนั้นคืออะไรเนี่ย
ไลออนแอร์มาเลย ไลออนแอร์
อยู่นี่ไง
แอร์เอเชีย
ขอต้อนรับเข้าสู่ Area 51 กูคือ Star Trek
สายการบินอินเดียค่ะสายการบินอินเดียค่ะ
อินเดียแอร์ไลน์
อินเดียแอร์ไลน์ค่ะ
ไม่แล้วอีนิวอ่ะชุดเก็บละ
ปาเต็กปาเต็ก
เก็บรังผึ้งปอเต็กตึง
ปอเต็ก
ปาเต็กปาเต็ก
แต่เก็บตัวเอง
เก็บตัวเอง
เก็บมึงอะค่ะ
คือเขาเก็บนางฟ้าหรอเดี๋ยวนี้
โอ้โห
โอ้ย
ใส่ชุดเหมือนชุดอ่าวใหญ่
แล้วอันนี้แต่งเหมือนฟิโอน่า
ไม่ใช
ฟิโอนะเช็ค
เรียวน
่
เช็คเช็ค
า
เช็ค
เทรส
ของหนูมาจากดาวอะไรนะ
ลูกไก่ลูกไก่
ดาวหนูเขาสื่อสารกันยังไงเขาพูดด้วยอะไร
ใครเหยียบหางอะ
เห็นตาพี่เป้ยด้วยอ่ะ แล้วถามว่าพี่เป้ยล่ะ
มาจากดาวอะไรคุณมาจากดาวอะไร
ข้างๆกัน
ชื่อ
ดาวนามิก
คนที่นั่นเขาสื่อสารกันยังไง
อันนี้คือสวัสดีใช่
มึงฟังนะเขาเล่นกันแล้วแล้วกูจะเล่นอะไรเนี่ย
อันนี้แค่ทักทาย
อ่ะมึงมาจากดาวอะไรมึงมาจากดาวอะไร
มาจากพลูโต
อ๋อเหรอพลูโตเหรอ
พลูโตอยู่ที่แค่ดาวเล็กๆกลุ่มเล็กๆใช่ใช่
ชายขอบของระบบสุริยะเลย
เขาสื่อสารกันหรือพูดคุยหรือตอนในความล้ำเป็นไงบ้าง
ขอบ
นึกไม่ทัน
เฮ้ยพูดได้จิตไม่พูดได้จิต
อ๋อเขาพูดได้จิต
เข้าทางจิต
อ๋อทั้งจิตเห
ทาง
เขาพูดได้
รอ
จิต
จิตอันนี้คือแปลว่าอะไรนิว
สวัสดี
แต่มึงทำไมมาในชุดอวกาศ
เป็นนักวิทยาศาสตร์ไงใช่เพราะว่า
เป็นนักวิทยาศาสตร์เหรอ
โอ้เหมือนกันนะเหมือนกันนะ
ไม่ใช่
อ๋อ นักวิทยาศาสตร์เป็นไงมาจากไหนมาจาก
เป็นนักวิทยาศาสตร์เพราะว่าเราเนี่ยอยู่สายวิทยาศาสตร์ไงเรา
เรียนเกี่ยวกับอะไร
เคมี
แล้วทำไมไอ้นั่นมันระเบิดไอ้นั่นมันระเบิด
ใช่แหละ <laughs> บิ๊กเกอร์
บิ๊ก
อาจารย์ให้ลนเม็ดถั่ว บิ๊กเกอร์ระเบิด
แล้วดาวอะไรเราดาวอะไร
กระดาษ แล้วแบบ test กับกระดาษลิตมัสแล้วมันแบบเป็นไงแล้วแบบระเบิดเหรอ
ก็ขึ้นด่างเลย
ถอดเถอะมึง
โอ้ยหายใจไม่ออก
เพราะฉะนั้นเห็นชุดแบบนี้กันอยู่แล้วแน่นอนว่า topic ของเรานั่นก็คือแกงไก่กับขนมจีน
ใส่เลือดไหมหรือไม่ใส่เลือด
ใส่ตีนไก่ด้วยเหรอ
ตีนไก่
ไม่แต่มือมันน่ะ
อันนี้อยู่ฝั่งใส่ตีนไก่
ฝั่งนี้ตีนไก่ที่ยังไม่ตัดเล็บฝั่งนี้ตัดแล้ว
มึงจะบ้าเหรอแน่นอนมาใน topic อะไรคะพี่เอิร์ธ
เอเลี่ยนมีจริง
มีจริงไหม
มีจริงไหมหรือไม่มีจริง
มี
มีเหรอหนูเคยเห็นเห
มี
ไม่มีไม่มี
รอ ทำไมอ่ะ
ก็มันไม่มีไง
อ่ะงั้นวันนี้นิวจะอยู่คนเดียวนะ ในฝั่งของคนที่ไม่เชื่อว่าเอเลี่ยนไม่มีจริงสามคนนี้เชื่อสุดโต๊ะเลยป่ะ
โอเค
สุดโต๊ะ
เชื่อ
เอเลี่ยนหน้าตาเป็นยังไงแล้วเดินยังไง
ไม่ต้องบอกข่าวก่อนว่าวันนี้เขาจะมาจับ 8,000 คน
ทำไมอ่ะ
เขาจะเอาไปอยู่ที่ดาวที่มีลักษณะคล้ายโลก
ใช่เขาจะไปทดลอง
แล้วถ้ามึงได้ไปอยู่ในหนึ่งในนั้นนะเขาจะ
8,000 ก็ตัวแม่สิคะ
เป็นดาวเวอร์ดาว
สอนเดอะเฟสในนั้นเลย
ดาวเป็นดาว
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปฟังกันระหว่างเอเลี่ยนมีจริงหรือไม่มีจริงนะไปนะ
ไป
นี่เชื่อหมดเลยใช่ป่ะ
เชื่อ
ไม่เชื่อ
เพราะ
ไม่เคยเห็น
นี่ไง
ตัวจริงนะคะตัวจริงนะคะ
เอาล่ะมาก่อนที่เราจะไปโต้กันใดๆทั้งหมดทั้งมวลนะอยากฟังประสบการณ์ว่าเรามีความรู้หรือประสบการณ์อะไรมาบ้างหรือเราฟังอะไรมาบ้างหรือเราได้เห็นด้วยตาเนื้ออะไรมาหรือเปล่าว่าทำไมถึงเชื่อว่ามีเอเลี่ยน
เป้ยอ่ะรู้สึกว่าข่าว UFO อ่ะมันมาตั้งแต่เด็กมันเป็นสิ่งที่เป้ยเชื่อว่ามันน่าจะมีตัวอัน UFO อันนั้นจริงๆเพราะว่ามันเป็นวัตถุที่แบบว่าเฮ้ยมันบินไปบินมาเราเห็นตั้งแต่เด็กอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็พิสูจน์ได้หรือพิสูจน์ไม่ได้ก็มีเยอะแยะมันก็เลยเป็นเรื่องที่แบบว่าเฮ้ยเราอยากติดตามต่อแล้วเลยเชื่อว่ามีจริงเพราะว่าในระบบสุริยะจักรวาลของเราอ่ะ
อืม อืม เออ
มีอีกกี่กาแล็กซี่มีอีกกี่เท่าไหร่
ใช่ อวกาศเนี่ยมันไม่ได้มีแค่โลกเรา
มันต้องมีแบบสิ่งมีชีวิตอื่นแน่นอนที่ชื่อว่าเอ่เลี่ยน
ใช
แล้วที่เขาบอกว่าแบบว่าเอเลี่ยนอยู่กับพวกเรานี่เราเชื่อไหม
เชื่อ
นี่เชื่อนะ
มึงอะไรมึงกระพริบตาดิปึ๊บปึ๊บนี่ไงตาเป็นไงตาเป็นไง
แห้งก็แตก
แห้งมากแต่คอนแทคเลยแห้งเลยอีสัตว์
หนูเชื่อว่าถ้าไม่มีมูลเนี่ยเขาจะไม่มีการมาทำหนัง
ประสบการณ์ของคุณล่ะคะคุณนิวอาร์มสตรองเขาให้เหยียบแต่ว่าเอาดวงจันทร์มาอยู่บนหน้า
คือของดิฉันนะคะคิดว่าไม่มีจริงเพราะไม่เคยเห็นคือเราเคยเห็นตามข่าวว่าแบบเห็น
เพราะ
UFO มาบินเฉียวไปมาทำไมไม่ลงมา
ถ้าเขาอยากลงก็เป็นข่าว UFO จอดอ่ะดิ
ไม่แล้วคือก็บินวนอยู่เนี่ยเป็น 50-60 ปีแล้วคนบนโลกเขาก็เถียงกันจะแย่อยู่แล้วแล้วทำไมไม่ลงมาให้
ก็ลงมาแต่เขาอาจจะแปลงเป็นคน
ออกมาเป็นตัวได้เลย
เขาลงมาแล้ว
ก็บอกสิว่าฉันน่ะคือเอเลี่ยน
เขาจะเชื่อปะล่ะ
เชื่อสิถ้ามาเห็นกูเชื่อเลย
หนูคือเอเลี่ยน
บอกว่าล่ะ
ใช่ฉันคือเอเลี่ยน My name is alien
จบใช่ไหม
เชื่อเอาตอนนี้เชื่อละ
อ่ะมันก็ย้ายมา
ไหน UFO อ่ะเธอมี
ย้ายมา
UFO อยู่ไหน นี่มันจักรยานเอิร์ก
มันแปลงได้นะคะ
มันมีเทคโนโลยีเขา
เทคโนโลยีเขาล้ำไปแล้ว
มัน
ล้ำ
เขาขับด้วยจิตค่ะคุณเป็นนักวิทยาศาสตร์คุณออกไปนอกโลกได้เลยแต่ทำไมคนพวกนี้เขาจะออกมาสำรวจไม่ได้
เลยอ่ะ
ใช่
แล้วโลกคุณอยู่ไหนล่ะคะ
ไม่บอกมันอยู่ไกลกว่านี้100 ล้านปีแสง
แล้วมาได้ยังไงด้วยความเร็วเท่าไหร่มากี่
ด้วยความเร็ว
จำ
ปี
ของ
มาจำ
จำ
จำอะไร
จำผ่านรูหนอน
รูหนอนเข้าไปหาไม่เจอค่ะแม้กระทั่งแสงหรือเวลาก็
ใช่
เคยไปไหมคะ
หาย เคยค่ะ
ตอน
มิติควอนตัม
เพราะดิฉันเป็นนักวิทยาศาสตร์ไง
อ้าวถ้าคุณเคยไปคุณต้องเคยเห็นพวกเรา
ใช่
ไม่เคยอ่ะ
คุณมองให้ลึกค่ะ
คุณดูให้ดีก่อนเคยปะ
คุณดูมองให้ดีก่อน
เคยปะ
อย่างนี้เลยเหรอ
เคยปะ
ใช่
เริ่มคุ้นละ
ตัวแม่
เริ่มคุ้นละ
มางั้นราวแรกพูดถึงข้อดีของการที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่เชื่อเนี่ยมันไป discuss กับฝั่งนี้ยังไงว่ามันเอาอะไรไปเชื่อว่าเราไม่เชื่อราวแรกนะคะเริ่มมา
ดิฉันนะคะอยู่ฝ่ายไม่เชื่อนะคะเพราะว่าปัจจุบันนี้ยังไม่มีหลักฐานแม้กระทั่ง1 paper นะคะว่าเราพบสิ่งมีชีวิตที่อยู่นอกโลกเราพบแค่วัตถุปริศนานอกโลกหรือวัตถุปริศนาที่ไม่สามารถหาที่มาที่ไปได้นั่นคืออะไรก็ไม่รู้ซึ่งเราติ๊ต่างเอาเองว่านั่นอ่ะคือเอเลี่ยนหรือ UFO ถ้าหากเป็น UFO หรือเอเลี่ยนจริงๆอ่ะมันควรจะมีการปฏิสัมพันธ์บางอย่างที่ทำให้รู้ว่าเนี่ยคือเอเลี่ยน
เพราะฉะนั้นคือคุณก็เลยคิดว่า
ไม่มี
แต่คุณเชื่อว่ายานอวกาศมี
ไม่รู้
อ้าวแล้วเมื่อกี้ตอนแรก
ก็มึงถามกูเรื่องเอเลี่ยน
มึงตอแหลค่ะ
อ้าวแล้วถ้าเขามีเอเลี่ยนแล้วเขานั่งอย่างอื่นมาล่ะรถไฟได้ไหม
มึงนั่งอะไรมา
ยานอากาศ
ยาน
อย่า
มันไม่ใช่เอเลี่ยนไงพวกเนี้ย
เป็น
เราแฝงมาเราดูรูปลักษณ์เราดิ
ดาดาดีดาดีดาวดาดาดีดาดีดาว
ดาดา ดาดาดีดาดาดีเดโอ
UFO
มึงลองผิดหมดเลย
ดาดีดาเดี๋ยวดาดีดาดีดาด้วยที่เขาร้องอ่ะไม่ใช่ดาดาดี
ไหม
อ่ะมาทางฝั่งคุณมั่งค่ะ
พูดมา ฟังเราทีเนี้ย
ในเมื่ออยากลองของนะก็จัดให้ถอดมือ
เออ ต่อได้ไหมต่อได้
อย่าเปิดเผย
ต่อได้ค่ะ
ไหม
เราอุปกรณ์เหรอ
ตัดไปแล้วมันงอกนะ
ที่ตัดไปแล้วค่ะ
เหมือนหางจิ้งจก
เราตัดใช่เรางอกขึ้นใหม่ได้
ใช่ แค่นี้พิสูจน์พอไหม
อันนี้คือเป็นสิ่ง
ไหนถอดหัวสิ
ปึ๊บว้าว
มองไม่เห็นมองไม่เห็น
อย่าเปิดเผยตัวจริงถ้าไม่จำเป็น
มองไม่เห็น
มองไม่เห็นหรอแป๊บนึงแป๊บนึง
เริ่มเห็นแล้ว
ปุ๊บเห็นแล้ว
เออเห็นนะเห็นนะ
เข้าใจยัง
ใจละ
เข้าใจเหรอ
คือทุกอย่างมันมาจากพื้นฐานของความเชื่อเคยได้ยินเรื่องของไฮบริดไหมเป็นลูกผสมของ
เออ อืม
อืม
เอเลี่ยนกับมนุษย์
จริง
ที่เขาจะพยายาม
เออ
ใช่
ปลอมแปลงตัวให้จะกลายเป็
ที่ตา
ใช
นคนมากที่สุดเขามีการแบบสันนิษฐานว่านักวิทยาศาสตร์ที่มีความเก่ง
เอ่อ เออ
รู้มากๆเออ
มากๆหรือว่านักร้องที่แบบเก่งมากๆรอบด้านเนี่ย
ใช่
เออ
อาจจะมีการเป็นไฮบริดหรือเปล่า
อ่า
ใช่เพราะว่า
เออ
หรือคนดังที่แบบจำมา
ใช่
จากในภาพอดีต
ใช่
อืม
อันนี้ก็อาจจะเป็นไป
ใช่
จริง
เออ
เขาก็มีภาพแบบว่าคนรุ่นก่อนแบบหน้าคล้ายคนปัจจุบันแล้วมันมาได้
เออ
หรือคนที่ข้ามเวลาอยู่ๆใช้โทรศัพท์ทั้งที่
ยังไง ใช่
เออ
ยุคนั้นมันไม่มีมันมี
มันไม่มี
เออ
รูปและวิดีโอให้ดูด้วย
อืม เออเพราะฉะนั้นมันก็อาจจะมี
เออ ใช่
หรือเครื่องบินที่หายไป30
เพราะ
ปี
เออ
มาโผล่ทีหนึ่งอ้าว
กลับมา
กลับมาแล้วเราเขามาคุยกับเอิร์กว่าอะไรนะ
ข้าเจ้ามาจากข้าเจ้าอะไรเจ๊
แล้วที่เอลไปคุยอ่ะคือคนเหนือจริงๆคือคนเหนือจริงๆนะคือคนจริงๆนะ
หรอ
เขามาขอความช่วยเหลือ
แล้วเยี่ยพูดว่า
ข้าเจ้าอะไรเจ
เจ้าอะไรเจ๊
๊
นึกว่าเขาเป็นเอเลี่ยน
เออ
มาอันนั้นคือได้จริงๆค่ะอันนั้น
เขาคือคนเหนือหนูเขาเป็นคุณยายเขาตกรถ
แล้วตอนนี้ก็คือองค์การนาซาก็คือยืนยันแล้วถูกไหม
ยืนยันถูกแล้วแล้วเขา
ยืนยันแล้ว
ยังไม่เปิดเผยเพราะเขาเห็นและอีกอย่างหนึ่งที่สงสัยมากที่สุดคือ
ใช่
อืม
สามเหลี่ยมเบอร์มิวดา
อ๋อ
ไอ
I say goodbye
เจ๊ สามเหลี่ยมเบอร์มิวด้าคือมันอะไรเข้าไปก็หายหมดเพราะว่ามันอาจจะเป็น
ใช่ หลุม
อีกมิติหนึ่งหรือ
ฐานหรือ
เขาบอกว่าสามเหลี่ยมเนี่ยมันมาจากฐานของแบบว่าเป็นสัญลักษณ์ที่เราต้องติดต่อกับใคร
อะไร
เอเลี่ยน
เอเลียนหรือพีระมิดคุณอุบล
เอออุ้ย
เคยรู้จักปะล่ะ
พีระมิดอาจารย์อุบลช่วย
ไม่รู้
อาจารย์อุบลช่วยด้วย
ด้วย โอ้อุบลช่วยด้วย
บ้านสวนพีระมิด
และเอเลี่ยนเป็นเพื่อนกับมนุษย์ได้ไหม
ได
ได
เป็นได้
้
อะอย่างนิวเขาพูดว่าเราแบบทำไมเราไม่เอายานลงจอดเพราะว่า
มันจะเป็นข่าวกระรึกคึกโคม
แล้วก็หนังทำให้เราเขากลัวเราป่ะ
กลัวเรา
กลัว
เพราะว่าหนัง
แล้วมันจะกระทบต่อการวิวัฒนาการของเรา
ใช่
ในเอเลี่ยนมันจะทำเป็นไงเวลามากินคนทำเสียงยังไง
น่ากลัว
น่ากลัว เคยเห็นป่ะเอเลี่ยนปะทะ Predator มันน่าเกลียดอ่ะ
เออ
เออ
จริงๆแล้วเราก็คือแบบนี้
มันประหลาดมันประหลาดเออ
จริงๆเราก็เหมือนคนทั่วไป
นี่แล้วก็นักวิทยาศาสตร์นี่นะนิโคลัสเขาก็บอกว่าโลกไม่ได้เป็นศูนย์กลางของจักรวาลพระอาทิตย์ต่างหาก
เออ
จริง
ที่เป็น
โลกไม่ได้หมุนตัวรอบเกตนะคะเกต
ใช่ฉะนั้นอาจจะต้องมีสิ่งมีชีวิตอื่นอย่างแน่นอน
เออ
เป็นอะไรหรอมีปัญหาหรือเปล่าเกต
เออ
โลกไม่ได้หมุนรอบตัวเกต
ใช่
เอเลี่ยนมี
ถ้าพี่บีให้หนูดำลึกแค่ไหน
มาต่อเลยข้อเสียของคนที่มันเชื่อเอเลี่ยนหน่อย
คือนิดนึงไม่ได้อยากจะไปหักล้างความเชื่อของเขานะคะแต่อยากจะบอกว่าเวลาทุกครั้งที่เราแบบเชื่ออะไรอ่ะเราควรจะมีแบบปัจจัยอย่างอื่นๆอ่ะส่งเสริมความเชื่อของเราด้วยอย่างเช่นหลักฐานว่ามีการพบจริงไหมแค่ไหน
มีรอยเท้า
มี
มีรอย
ยังไง
มีค่ะ
ค่ะ
เท้า
กล้องวงจรปิด
มีภาพกล้องวงจรปิดแล้วที่ต่างประเทศเขายิงยานไปแล้วด้วย
ใช่
ยิงยานตกไปแล้ว
ยิงยานมาแต่ว่า
ที่ไหน
ที่ประเทศอะไรนะที่ออกข่าวล่าสุด
ใช่แต่ว่า
เออ
ไม่ค่ะแล้วเขายิงบอลลูนเฉยๆค่ะ
ไม่มันจะมียิงยานด้วย
อันนี้อีกข่าวหนึ่งค่ะอันนี้เป็นสองข่าวคู่กัน
แล้วก็จะบอกว่าเมื่อกี้น้องหนุ่มบอกว่าสามเหลี่ยมเบอร์มิวด้าเป็นสามเหลี่ยมอะไรแห่งปริศนาทุกวันนี้เขามีผลวิจัยออกมาแล้วนะว่า
ว่า
การจมหรือหายของเครื่องบินน่ะกับปริมาณของสามเหลี่ยมเบอร์มิวด้าไม่ได้ต่างกันเลยซึ่งมันอาจจะมีพายุซึ่งช่วงนั้นน่ะมันเป็น
ไม่มี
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 พายุไร้สาระ
มันเป็น
ใน
มี
พายุ
น้ำนิ่ง
สามเหลี่ยม
แล้วเป็นพระอาทิตย์ป่ะ
พายุพระอาทิตย์อิทธิฤทธิ์เอเลี่ยน
ยุ อิเทลิส กีฬาสีเขาก็เอาเพลงมาจากเอเลียน
ใช
ใช่
เอเลียนมันสอดแทรกอยู่ทุกวัฒนธรรม
เออ
แต่โรงเรียนกูก็สอนมานะ
เออ
ว่า
ไม่มีเอเลี่ยน
โรงเรียนมันก็สอนยายมี
มา
ยายมีขายหอย
ขายหอย
ยายบอยยายบอย ใช่
ขายหอยไปค่ะก็ขายไม่ดีขายไปเอเลี่ยนก็ไม่มี
บี
ยาไม่มีมันจบที่ไม่มี
มี เพราะยายมีกับยายมอยเป็นเอเลี่ยนสองคนที่มา
ใช่ค่ะเรื่องทั้งหมดคือเขามาจากต่างดาวมาทำการค้าขาย
ที่ ใช่ ใช่แล้วมันเป็นเพลงสัญลักษณ์ของลูกเหรอ
แล้วมึงไม่ไปเสมียนไม่เป็นไรมึงมาจากต่างดาวโอ้โหไปขายหอย
เอ้า จะดูถูกอาชีพมาถึงไหน
ใช่
แล้วมึงอ่ะไปสำรวจมายังไงทำไมไม่ลุกให้ลึกให้อะไรวิทยาศาสตร์
อันนี้คือลึกแล้วนะเรามีเอเลี่ยนเราจะไปดูเลยคลิปอะไรยังไงปึ๊บปึ๊บมีการค้นพบที่ไหนเวลากี่โมง
แล้วภาพถ่ายที่เขาจับได้ว่ามีเอเลี่ยนแบบขับยานอย่างเงี้ยทำไมมึงไม่เชื่อ
มันอาจจะเป็นภาพที่มันไม่ได้ชัดเป็นหน้าเลยว่าเป็นเอเลี่ยน
เป็นหน้
มันน่า
เป็นหน้า
าค่
มัน
ค่ะ
ค่ะ
ไม่ชัดค่ะ
ะ
ชัดเลย
ชัดค่ะ
ไม่ชัด
หน้าอย่างเงี้ยอ่ะยังไม่ชัดอีก
แล้วเรื่องยานล่ะเรื่องยาน
หน้าไงมึงขับยานไงวันนั้นที่มึงไปกันสอง เป็นไง
อันนี้กัปตัน
แสงมันเข้า
อันนี้กัปตัน
อันนี้ลูกเรือ
แล้วมึงอยู่ซ้อนอยู่เป็นไงขับดิ
นั่งอยู่แชะเลยในนี้จะกิดว่าคืออะไรไม่รู้คน
เนี่ย ก็เลยตกใจ แฟด
อ๋อ
ถ่ายรูปถ้ารู้
ถ้า
แต่ว่า
อ่ะแล้วทำไมเอเลี่ยนไม่ลงมาแบบ
มันจะเป็นข่าวใหญ่แล้วคนมันจะทำให้แบบคนมันจะตกใจ
คนมันจะตกใจ
ทำไมกลัว gossip หรือติดแบรนด์สินค้าอะไรไม่ทราบคะเอเลี่ยน
กลัวได้รีวิวของ
ใช่
คือถ้าเป็นเอเลี่ยนจริงๆเพลงที่มึงจะแบบว่าโชว์ตัวตนของเขาออกมาเลยอะ
ในโลกเลย ขยับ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 เข้ามาเรียนกระแซะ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 เข้ามาเรียนก็เรียนก็เป็นเพื่อนกันได้เลยไง
ไปต้องไปแรกค่ะมา
ขอหลักฐานค่ะ
มีจริงค่ะเขาร้อง
ขอหลักฐานหน่อย
แล้วจะเอาอะไร
เพลงเลือดกรุ๊ปบีได้ด้วยอ่ะ
เนี่ยเขาจูนขึ้นวิทยุ
ถ้ามีเอเลี่ยนจริงก็ต้องลงมาต้องมาคุยกันเลย
มึงจะเอาให้ลงให้ได้เลยเหรอ
แม่จะคุยอะไรกับเขา
จะให้มาคุยกัน
ใช่
เขาพูดไม่
ให้ได้
ป่ะ
ได้เขาพูดภาษาเราไม่ได
เลย
ทำไมมึงไม่หา
้
ไม่พูดไม่ได้แล้วมาเตือนได้ยังไง
ทางขึ้นไปหา ก็ทำให้เป็นบ๊อบแบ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 บ
แบบ
แบบคือจะเอาอะไรจะต้องทุกอย่างต้องมีหลักฐ
แบบ
มันไม่ใช่หลักฐานแค่มาคุยกันเนี่ย
าน
เนี่ยเขาเอาใช่เพราะว่าเขาฟังภาษามึงรู้เรื่องสมมติเขาลงมานะมึงสื่อสารกับเขาได้อ่ะมึงพูดกับเขา
คุยไปก็ไม่รู้เรื่องไง
แปลออกไหม
ออก
อ่ะพูดว่า
มาแล้วนะมาแล้วนะ ใช่ไหมล่ะ
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
เนี่ยพวกฉันประกาศไว้แล้วว่าพวกฉันจะมาจับอีก 8,000 คน
พันคน
ไปที่ดาวพวกฉัน
ไปยังไงนั่งเครื่องยังไงทะลุชั้นบรรยากาศยัง
รถอีแตน
เจ็ดไปด้วยเจ็ด
ไง
ไปด้วยสิลูก
ไปด้วยจิตการล่างต้องอยู่ที่ไทย
ก็เปิ้ลไอรินจำไปที่ไหน
ไป ลอนดอน
อย่างจำไปลอนดอนเลย
ลอนดอนบริดจ
ไม่ได้เลย
นึกถึงแฟนนึกถึงหน้าแฟนไปหาแฟนที่เมืองนอกไปหาแฟนที่ลอนดอนหาแฟนที่ลอนดอน
เปิ้ลไอรินเป็นเอเลี่ยนเปิ้ลไอรินเป็นเอเลี่ยน
ใช่
แอบเจอ
ไป หาข้อสรุปไม่ได้ไปให้ผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับเอเลี่ยนแล้วก็นักวิทยาศาสตร์เขาตัดสินให้เราดีกว่าค่ะ
สวัสดีค่ะวิวจาก Channel Point View ค่ะสำหรับใครที่ยังไม่รู้จักกันนะคะวิวเป็น content creator ค่ะทำคอนเทนต์ที่ทั้งสนุกและมีสาระลงตามทางโซเชียลมีเดียต่างๆ สามารถไปติดตามกันได้นะคะ และบอกเลยว่าวิวไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญด้านเอเลี่ยนนะคะ แต่เคยทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับเอเลี่ยนอยู่เหมือนกัน ซึ่งในนั้นเนี่ยวิวก็มีการไป research ข้อมูลอะไรต่างๆ มากมายนะคะ ดังนั้นพอโต้วาเทยถามวิวว่าเอเลี่ยนเนี่ยมีจริงหรือเปล่าวิวก็บอกเลยว่ามีค่ะ แล้วเขาก็เดินปะปนอยู่กับพวกเราเต็มไปหมดเลยนะคะ ทุกคนแทบจะอยู่ทั่วโลกเลย เพราะคำว่าเอเลี่ยนเนี่ยนะคะ หมายถึงคนต่างด้าวค่ะ ดูสิโอ้โหประเทศเราคนต่างด้าวเดินเต็มไปหมดนะทุกคน และศัพท์คำนี้ไม่ใช่ศัพท์ใหม่นะคะ แต่เป็นศัพท์เก่าที่ใช้กันมาตั้งแต่ปี 1300 แล้ว ในสมัยนั้นเนี่ยเขาก็ใช้หมายถึงคนที่แบบแปลกๆต่างถิ่นนะก่อนที่มันจะวิวัฒนาการมาใช้หมายถึงคนต่างชาติคนต่างด้าวเนี่ยในปี 1500 นะคะ ถ้าจะให้วิวตอบดีๆว่ามนุษย์ต่างดาวเนี่ยมีจริงหรือเปล่า อันนี้ต้องแยกออกเป็นทั้งหมด 2 กรณีค่ะ กรณีแรกนะคะก็คือถ้าถามวิวว่าในจักรวาลอันเวิ้งว้างกว้างใหญ่เนี่ยมีดาวดวงไหนไหมนะมีระบบสุริยะจักรวาลไหนไหมนะที่มีสิ่งมีชีวิตอยู่เหมือนกับโลก อันนี้วิวก็ต้องบอกว่ามันอาจจะมีโอกาสมีนะคะ นึกสภาพสิทุกคนจักรวาลกว้างใหญ่ขนาดนั้น มันจะไม่มีเลยเหรอระบบสุริยะจักรวาลสักระบบหนึ่งดาวสักดวงที่สิ่งแวดล้อมมันแบบพอเหมาะพอเจาะเหมือนกับโลก แล้วก็เกิดแบคทีเรียขึ้น หรือว่าเกิดสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวขึ้นนะคะ ดังนั้นวิวคิดว่ามันเป็นไปได้มันมีค่ะ แต่ด้วยวิทยาการของมนุษย์ในยุคปัจจุบันเนี่ยเราอาจจะยังไปไม่ถึงยังสำรวจ ไม่เจอนะคะ แต่ในกรณีที่ 2 ถ้าถามวิวว่ามนุษย์ต่างดาวเนี่ยมีหรือเปล่า อันนี้ตอบยากนิดนึงนะคะ มนุษย์ต่างดาวนี่อาจจะหมายถึงสิ่งมีชีวิตที่แบบทรงภูมิปัญญาเหมือนกับมนุษย์ใช่ปะวิวคิดว่ามีโอกาสน้อยมากๆที่จะมีค่ะ เพราะว่าหนึ่งเลยคือเราบอกว่าทรงภูมิปัญญาเหมือนกับมนุษย์แปลว่าเรา as a มนุษย์เป็นคนบอกว่าเราทรงภูมิปัญญา คือสิ่งมีชีวิตอื่นในโลกหรือนอกโลกเขาอาจจะไม่ได้คิดว่ามนุษย์ฉลาดก็ได้นึกออกปะดังนั้นในจักรวาลอันเวิ้งว้างกว้างใหญ่เขาอาจจะคิดกันว่าแบคทีเรียเป็นสิ่งที่ฉลาดก็ได้อะคือการที่มันจะมีอะไรสักอย่างหนึ่งเกิดขึ้นมาแล้วเหมือนมนุษย์มากๆในจักรวาลอันกว้างใหญ่เนี่ยมันยากนะคะ ที่เขาจะแบบเป็นแบบนั้นเป็นเหมือนมนุษย์แล้วสามารถเดินทางมาเจอกับเรามาคุยกันได้อะไรอย่างเงี้ยดังนั้นถ้าถามวิวว่ามนุษย์ต่างดาวแบบสิ่งมีชีวิตทรงภูมิเนี่ยมีจริงหรือเปล่า อันเนี้ยส่วนตัววิวขออนุญาตตอบว่ามีโอกาสที่จะไม่มีสูงค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะคำตอบของวิวเนี่ยก็ไม่ใช่คำตอบสุดท้ายค่ะ เพราะอะไรก็ตามที่เรายังไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่ามันไม่มีมันอาจจะมีก็ได้นะคะ เราแค่อาจจะยังมีวิทยาการไม่ถึงพอที่จะไปติดต่อกับเขาหรือว่าไปพูดคุยไปเจอเขาหรือแม้แต่ไปรับรู้การมีอยู่ของเขาก็ได้ค่ะ
ขอบคุณน้องวิวมากนะคะที่แบบว่าที่ให้ข้อมูลกับเราแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือความเชื่อนี้มันก็เป็นความเชื่อ
ใช่ แล้วแต่
ส่วนบุคคล
แล้วแต่ใครไม่เชื่อก็อย่าไปว่าเขาว่าไอ้คนเชื่อมันเป็นบ้า
เออ
เออ
หรือว่าแบบใดๆอะไรเงี้ยเนาะ
เรื่องบางเรื่องอ่ะอาจจะประสบพบเจอกับคนบางคนเท่านั้นที่แบบที่เขาเคยเห็นนะเราก็ไม่ควรที่จะไปแบบไปชี้หน้าหรือตีตาด่าว่าเขาเป็นคนบ้าเป็นคนประสาทอะไรอย่างเงี้ยเนาะเพราะว่าถ้า
ใช่ ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
อุ้ย
ถูกต้อง
เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย อุ้ย เอาจริงๆแล้วพวกเราทั้งหมดเชื่อเราหมดเลยป่ะ
เชื่อหมด
เชื่อหมด
เชื่อหมดมีเพลงเอเลี่ยนอะไรบ้างที่เราฟังแล้วอันนี้น่าจะสื่อสารมาจากเอเลี่ยน
เคยเห็น
อันนี้คือหนูพูดตรงๆนะเพลงนี้เป็นเพลงที่หนูคิดตลอดว่าสื่อจากเอเลี่ยน
แน่ๆ เออเพลง
ว่าเอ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 ให้มันเอาในไม่ได้ก็อะไร
เนี่ย
ไม่ของพี่
แต่ว่าเอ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 
มีอีกเพลงหนึ่งมีเพลงหนึ่งพี่นิวร้องอ่ะบะอ่ะบะอุ้งอ่ะบะอ่ะบะ
เพลงที่มึง อ่ะบอกว่าที่มันใช้อีหมวกเพชรอ่ะ
อ่ะบะอ่ะบะ
บัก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 
เออ
ขอบคุณเอเลี่ยนนะคะทุกคนอยากเห็นเขานะถ้าเกิดเราสื่อสารกับเขาอยู่
ใช่
เราก็จะพูดพร้อมกันว่า
I say goodbye
บ้านี่แหละเพราะเป็นอย่างนี้แหละเขาก็เลยไม่มา บางคน
เนี่ย
คนมนุษย์มันปัญญาอ่อน
อุ้ย
อืม
ถ้าเกิดว่ามาเราจะแบบเหมือนเราเจอผีปะ
ทำไมมึงจะกลัวทุกอย่างเลยเหรอ
เอาสมมติว่าเขามาหามึงอะแล้วมึงจะกลัวเขาทำไมวะ
เราจะรู้ไหมก่อนว่าเขาเป็นเอเลี่ยน
เขาควรแนะนำตัวควร
แนะนำตัว
introduce yourself หน่อย
สวัสดีค่ะเอเลี่ยนค่ะ
ใช่ชื่ออะไรก็ว่าไป
อ่ะอันนี้เลย
หน้าเหมือนอีพี่ฝนหน้าเหมือนอีพี่ฝน
ตา
เอามึงดูเอามึงสังเกตจมูกเอามึงดูจมูกเอาอันเนี้ย
เหมือน พี่ฝน
ไปแล้วไร้สาระมากโอเคไปแล้วนะคะเจอกัน
เนี่ย เออ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องโคตรคูลด้วยนะค
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe
นะ
ไป
ะ
คะเทปหน้าเป็นไรเหมือนกันมาเยอะๆนะแม่นะฝาก
ค่ะ ไป
เทปหน้าไปอะไรไม่รู้แต่อีฝนเป็นเอเลี่ยน
ติดตามด้วย
ใช่กูเป็นเอเลี่ยน ปึ๊บ